สวัสดีค่ะ มาพบกับคมอีกครั้งกับโคโจโนะทังโกะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่มีความหมายว่า เสร็จสิ้น สมบูรณ์กันค่ะคำแรกนะคะคือคำว่าคันเรียว คันเรียว คันเรียวนะคะ มีความหมายค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ส่วนมากใช้กับรายงานหรือว่าการทำความสะอาดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ウェブ会議の議事録を今日中に完了してください。ウェブ会議の議事録を今日中に完了してください。ความหมายของประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่า ให้ทำบันทึกหรือรายงานการประชุม video conference ให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ อีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่าคันเซ คันเซ คันเซนะคะค่อนข้างที่จะมีความหมายที่เฉพาะเจาะจงกว่าคำว่าคันเรียวนะคะ คือคันเซนะคะก็คือจะใช้กับสิ่งของที่ทำให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น昨日設備の設置を完成しました。昨日設備の設置を完成しましたความหมายของประโยคนี้นะคะ มีความหมายว่า เมื่อวานนะคะได้มีการจัดวางนะคะ หรือว่าติดตั้งเครื่องจักรเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะก็สำหรับศัพท์เสริมในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าเซจิเซจิเซจินะคะ แปลว่าติดตั้งหรือจัดวางนะคะ ก็คือมีการจัดวางหรือนำไปติดตั้งในพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่าเว็บบุไคกิเว็บบุไคกินะคะ หรือว่า web meeting นะคะ web meeting แต่ว่าภาษาที่เราเวลาที่เราแปลนะคะ ก็คือจะแปลเป็น video conference นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่ากิจิโรคุกิจิโรคุกิจิโรคุนะคะ แปลว่าบันทึกการประชุมนะคะ หรือว่ารายงานการประชุมนั่นเองค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย